ร้านนี้มีแต่หนังสือเก่าๆาทาั้งนั้นเลยนะครับใช่แล้วละ่ะแล้วความรู้หลายๆเรื่องอก็หาจากอินเทอร์เน็ตไม่ได้หรอกนะต้องหาจากหนังสือเก่าพวกนี้แหละปู่คะ<ม>แผนที่อันนี้มันประเทศไทยหรือเปล่าคะ<ม>หนูว่ามันคล้ายๆนะคะ<ม>โห<ม>เธอนี่นะทำท่าเหมือนรู้ไปทุกเรื่องแต่แค่แผนที่ยังไม่รู้จักใหญ่ขนาดเนี้ม,มันจะใช่ประเทศไทยได้ไงเล่าอใช่นี่แหละประเทศไทยละ่ะ สมัยต้นรัชกาลที่5สยามเรามีอาณาเขตอย่างที่เห็นนี่แหละตอนนั้นในหลวงรัชกาลที่4และรัชกาลที่5ต้องรับมือกับการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกที่ยึดดินแดนร,บรอบๆสยามไปหมดแล้วในหลวงรัชกาลที่5ทรงเร่งปรับปรุงทุกๆด้านของประเทศที่เป็นจุดอ่อนทรงพัฒนากองทัพสั่งสมอาวุธแล้วก็ปรับปรุงป้อมค่ายต่างๆที่ปากน้ําก็มีทั้งป้อมพระจุน และป้อมผีเสื้อสมุิเพื่อเตรียมรับเือกับทัพเรือของต่างชาติที่อาจจะบุกเข้ามาแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทําให้ชาวไทยต้องเจ็บช้ำเหตุการณ์นั้นเรียกว่าวิกฤตการร์1 1 2ร้112ฮะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะตอนนั้นฝรั่งเศสอยากได้ดินแดนทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงที่เป็นประเทศลาวในทุกวันนี้เพื่อเป็นเส้นทางขึ้นไปดังประเทศจีน พอเราไม่ยอมฝรั่งเศสจึงส่งเรือรบเข้ามาโหแล้วสู้กันไหมครับขอโทษด้วยนะครับร้านจะปิดแล้วครับอ๋อ,อ,อครับเอางี้เด็กๆเดี๋ยวไปฟังกันต่อที่บ้านแล้วกันอย่าบอกนะว่าจะไปดูมันอันตรายนะก็จริงนั้นอย่าไปเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะดูแลนายเอง ตะวันนี่มาที่ไหนเนี่ยหรือว่าจะเป็นป้อมพระจุลสุดที่สู้กับฝรั่งเศสตามที่ปู่เล่าป้อมพระจุลจอกเกล้าสมัยรัชกาลที่ห้า พุทธศักราช2436ดูที่ผนังสิมันเป็นรอยปืนใหญ่แน่ๆเลยแสดงว่ายิงกันจริงๆด้วยโุ๊ยตรองน้อนมีเรือจมอยู่ด้วยเฮ้ยนั่นเรือของใครอะของไทยหรือว่าของฝรั่งเศสฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วตกลงสู้กันเป็นยังไงเนี่ยโอย้อยากรู้อ่ะตกลงสู้กันยังไง ที่จมอยู่เป็นเรือของฝรั่งเศสนะแสดงว่าเราชนะใช่ไหมครับเปล่าลรอกลำนั้นเป็นแค่เรือนำร่องแต่อีกสองลำที่ตามมาเป็นเรือรบมีอาวุธทันสมัยมากทำให้เราต้านไม่อยู่ต้องปล่อยให้ผ่านไปจนถึงบางกอกและในที่สุดนายหลวงก็ต้องยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ตามที่ฝรั่งเศสเรียกร้องอทุกคนต้องเสียใจมากนแน่เลย แต่ข้าคิดว่าในหลวงตัดสินใจถูกต้องแล้วนะมันเหมือนกับแขนของข้าเนี่แหละถ้าไมา่ยอมตัดทิ้งเชื้อโรคก็จะลามจนตัวต้องตายการตัดทิ้งถึงจะเสียแขนไปแต่ชีวิตก็ยังอยู่ทรงยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่ในหลวงรัชกาลที่5ตัดสินใจยอมเสียแผ่นดินส่วนน้อย เพื่อรักษาแผ่นดินส่วนใหญ่ไว้ให้พวกเราจนถึงทุกวันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในแผนที่นี้ที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นฝรั่งน่าภูมิใจจัง เรเคยอ่านเจอว่าสมัยรัชกาลที่ห้าในหลวงเสด็จประพาสไปยุโรปด้วยเรือตอนนั้นต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะกว่าจะถึงไปดูของจริงเลยดีกว่าดูสินี่เรืออะไรเนี่ยโอ้ัวเองเป็นใคยเนี่ย<อ>มาขโมยของหรือเปล่า